สวัสดีครับมื้อนี้ครับน้องเขามาเล่นมาเยี่ยมมายามครับ ตกเบ็ดมามาแตะทางอำเภอกุฉินารายณ์ครับเขตกาฬสินธุ์บ้านผมครับ มื้อนี้ครับผม อ่า พากันซื้อปลามา ต้มกินอยู่บ้านครับต้มสู้ผมกิน <laughs> โอ้ยขอบใจครับขอบใจน้องๆเข้ามาครับมื้อนี้ดีใจหลายเด้อครับมื้อนี้
พวกผมตกมาได้ครับ
อ่ะ เห็นไหมครับ <laughs> บรรยากาศ
ตกมาครับมึงเบ็ด
เด้อ
นี่ครับนี่ครับ เออกำลังคั่วปลานะครับผม ตกมาแต่เกินงบหลายเลยครับ
เออ เออ
ผมตกมาจากร้านค้านะครับ
เออ
วันนี้ผม จะเฮ็ดสู้กินครับ
เอา <laughs>
แซ่บเข้ามา
ครับผม
ครับ
แสบครับ
ครับอืม
ล้างมีดเลยมีดมีด
เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดเมนูแซ่บๆให้กินครับต้ม
มีดเลยไหม
ครับเออเออเออครับผม
ปลาเนาะ ตั้งหม้อเลยครับนี่
เออป่าเฮาละเบ้ยความหนาความตาเนี่ย
แม่นเท่าไหร่
น้องๆ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ มาตะไกลครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเลยครับ ยินดีต้อนรับครับขาดยังบอกเฮาเดี๋ยวเครื่องปรุงนี้นี่นะครับ
แม่นได้
ได้ได้ได้ออกออกมาให้
ทำไมครับ
กินแล้วก็นั่งคุยกันก่อนก็ได้ยังไป
เอาเรียกใส่คำนี้
ครับแผนกคั่วปลาเนาะ
อืม
ตกพวกผมตกได้เลยนี่ครับมึงเบ็ด
ไม่ไหวแล้วเนาะ
อ่า
แน่นมึงเบ็ดแน่นี่ตกได้เนาะ
อ่า
เบ็ดนี่
เบ็ดกว่ารถเลย
จำทำคามาห้องมาใส่
นี่นะ เอาหัวเลยบ่
อืม
ตะไคร้มีบ่
มีตะไคร่นั่นทำทำ นั่นย่างไปขอพี่น้องไงย่างไปเลิศไอ้อันบอกเออเพิ่นบอกเพียงบอกไอ้อันบอกมาขอนั่นย่างไปเห็นว่าเฮี้ยนหลังนั่นละ
เสีย ยังไม่ได้บ่
โอ้ใส่คิงขาดตะไคร้เยอะหลาย
ไอเดียวไอ้ <coughs> มีใบคำอ่อนมาเอาให้เขาเนี่ย เขาเอาป่ามาให้ต้มสู้กินวะ เขาน้องเขาอยากกินต้มปลาเขาได้ป่ามา
เขาเจ็ดหรอปะ
ฮะมาจากข้างกุชินาไล่ด้วยนี่
เอาว่าใส่เดียวแล้ว
เออมาใส่ไปก็ไปที่ล่ะ เขามาตะไก่ไหม
โอเคโอเค
<laughs> เออ อืม
แต่มอไซค์ไปกินแต่มอไซค์เขาเนี่ย
เออ
ตะไคร้ปะ
ตะไคร่ตะไคร่ครับอันอันใบมะขามอ่อน
ครับ สองเคียงนี่เหมือนว่าแม่นนักข้าวหมดแล้วครับ
อ่า เอาเลยทายเลยลองตามสบาย
นี่ครับ
ไอ้บ้านไอ้บ้านพาเราไปเนี่ย
เออ นี่ละอ๋อเขาดีเขาดี
ครับ
เสียงที่สุดตรงน้ำของเสียงของใส่มือบ่เข้าดิ
ครับผม เอาข้าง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  มามา
บ่อุ้ย
เอาเอาซ้ำมาสักถามหน่อย
เอาเลยครับเอาขึ้นไหนเอาเลยนี่ครับนี่
อืม
ใส่คาครับ
ใส่คาแล้วเนาะอ่า
แน่นครับแล้วตะไคร่เนาะ
อ่าโอเค เยี่ยมมาก
ตะไคร่ยี่ใส่ล่ะ
ไข่
เอา
เออ
อันนี้เนื้อปลาครับอันนี้ไข่ปลานี่ครับ
เรียบร้อย
เอาลงหัวเลยครับ
ฮะ
โอ้
นี่จะต้มใส่แบบข้าวอ่อน เดี๋ยวอ่อนพ่อว่าล่ะ
ไข่มันเลยครับนี่
พออยู่ครับ เพียงเลย
ปิดฟ้าบัดทีนี้
ครับเดี๋ยวหาเบื้องตอนสุกด้วยครับผม
อ่าถ้าตอนสุกนะเนาะ
หาเบื้องตอนสุกครับไปนะครับ
เออเออ
นะครับบายครับ
ก็
เอาเด้อครับปรุงครับผมผงชูรส ใส่หลายแสบหลายเด้อครับ
อืม
นี่ครับ น้ำปลาครับผม
อืม
ใบ
เกียร์ก็มีได้อน้อง
เอานี่นะครับแซ่บครับทำนี่ ให้ผมเข้มบาทนี่ พริกผงครับผม
อืม
เฮ็ดแบบแซ่บมันนี่
อืม
เอ้ย
เห็นไหม
อาหารเที่ยงอาหารเช้าชูเบิดนี่
นี่ครับ อาหารเที่ยง
มื้อเช้ากินข้าวกับปิ้งหมูแล้วเนาะ ครับใส่พริกผงลงไปนะครับ
นี่ครับแบบเฮ็ดต้มแซ่บนะครับ นะครับผม
อืม
ปรุงแค่นี้พอ
ใบมะขามใบมะขามใบมะขาม
ใบมะขามนะครับ
เดี๋ยวไปขาม
อืมปลาหมอบปลา
เดี๋ยว
อยู่เส้น
หมอบไปเลย
ใส่แล้วเนาะไปคำบอลใส่แล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวใบมะขามนะครับเนาะ
อ่อนเลยเอาไปประคำ
เด็ดเด็ดใส่
อืม
เดี๋ยวเด็ดมาให้เรียบร้อย
หยิบตักตักตอนปลาขึ้นมา
นี่ครับใบมะขาม
มึงกันนะ
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่อีกบ่มี
ใส่ไป
เอาสมๆนี่
เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม
โอ้
เอาในบ้าน เป็นตักได้เหรอ
พวกผมกิน
นี่นะครับเบื้องต้นปลาครับ
อืม
เนื้องามๆเนาะ
อืมตอนปลา
พวกผมตกมาได้ครับเนี่ยตกมาได้ครับ
แซ่บโอ้สีจ้อย พอเป็นยังครับกินเองเหรอ
<laughs> อ่า
แซ่บเพื่อครับ
อืม
ครับผมแค่นี้แหละครับผม
ครับ
ถ้าเบื้องตอนชิมตอนกินนะครับ
อืม ครับผม
ครับ
ครับ <laughs>
ผมแซ่บๆเนาะ มากินแซ่บๆเหมือนกันปลานิ่นสดๆ
เออต้มปลานิ่น
ถ้าเคียงออกกัน
อืม
เอาครับเบิดแล้วเหลือแต่น้ำเนาะบาดนี้อืม
จาก
อืม
น้ำก็เทใส่นี่ก็ได้ตัว
มัน รสชาติ
อืม
ตักน้ำใส่นี่น้ำจักหน่อยแต่ว่าบ่ต้องเต็มครับ
ใส่น้ำอีกบีม
มาครับมา
หน่อยเดี๋ยวมันบวบลุงมัน
พอพอพอ
บวบ
ใส่ใส่
ใส่ถ้วยน้ำไม่สิ้นน้ำ
โอ้ยใส่นิ้วห่อน
มึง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 เทดีๆเดี๋ยวบีมันกินไม่กู
ห่อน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 
พอพอพอ
ว่างแล้วแม่ พอนอนไปบ้างผม
ไปสาดไปสาดแผนใส่ซื้อใดนี่
หัวแตก
ก่อนกันเลยครับ
แล้วตั้งกล้องทางใดนี่
นี่ตั้งนั่งนี่หันไปทางบน
ครับคัดคัดก่อนจัด
กูบอกหันสายมึงอยู่วะ
อ่าได้ได้
เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้
ได้อยู่ตั้งมันก็เห็นอยู่แล้วนะ
นะครับ
หาสองพื้นน่ะ
อืม
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผมอ่าเออหันอันอันจอนขึ้นมาได้ด้านเนี่ยขึ้น
สวัสดีไหมไอ้
เออ
ครับผม
เออมามาพ่อพี่น้องมานี่กินน้ำกันโอ้ยเว้ยดีใจแล้วน้องๆว่าเดี๋ยวนั่นน้องก็โทรมามาหาผมไปเห็นผม
ได้ได้
เออครับครับโอ้ทั้งแตงโมครับเดี๋ยวช่วยหนากล้องกันนะ
ครับ
แตงโมเดี๋ยวแตงโมมานำ
ไปนั่งคุณแม่คนหนึ่ง
มาไป
นะครับนะ
ลองยับไปไอ้ยับไปไอ้
เดี๋ยวนะยับไปนะครับ
นั่งใกล้กูซื้อ
เอ้าอันที่เขาดิ
ที่เขาดิ
เออเหี้ยกูสากกูตัวหนึ่งกูจะไพ่ทิพโตกู
หันข้างเขาเด้อครับ
เดี๋ยว
นี่เป็นกูนั่งนี่แล้วกู
เขาจะซื้อมาจากบ้าน
ห้าบาท
ห้าบาท
พอดีเลย
มีได้ฝีมือแซ่บบ่
ได้ได้อยู่ว่าฝีมือเนี่ย
ได้มาครับ
อืม
เจ้ากินบ่
คำโป่งหรือเปล่า
อืม
โอ้แน่นอนเลย
อืม
อะไรไกลออกแน่น่ะ
ไปแม่กูวางให้ถึง
มึงจะไปหาอะไร
แบบว่า
มันดีแดงมาตอดแตงโม
หอน
หัวสูบที่นี่หัวสู
แม่เพิ่ง
มาแม่เขามานั่งกัน
ว่าเขามานั่งกินกัน
นับไป
ซิมซิมมาซื้อเอาบุกิน
ถ่ายคลิปด้วยแซ่บป่ะครับแอน
อืมได้ได้อยู่โอ้ตัวฝีมือตัวจะเอาจากคำนี้เหรอ
ฝีมือบีมสุกเจริญเด้อ
อืมสุกจะเริ่มมาดิ
ไปสนใจเป็นลูกไผ่
นั่งกูบ่าไอ้ห้ามขังพอดีว่า
ทางเขาเลยว่าไอ้
ได้อ่ะ
การอะไรการ
มันมีหมดเลยอยู่
ไอ้งับไอ้มูไง
เงินยับไปเพิ่ม
นี่ยับไปนิด
เออ
หนึ่งบาทมา
เอาไปจิ้มนั่นมาสิ
มึงอายยังนี่กล้อง
โอ้ยไอ้มันเขาบ่ได้
คุณไปขอมุมผมขออะไรอยู่
กลัวครับ
เยี่ยมกันด้วย
มาที่เหมือนกัน
ถ่ายคลิปดิแซ่บอ่ะ
อืม
การเล่นว่า
เอาก็ได้ยินได้เหรอวะ
มึงมึงเคยต้มมัน มึงเคยต้มปลาคนนี่
หรือเปล่า
สีมือมันตะสิบ
ต้มเส้นแหลงเนี่ยเซฟเราแซ่บมันเซฟ คำผมเลยเหรอ
มันปรุงมัน
หิวขอแห้งพี่น้องครับตกปลา ได้อันนี้นะให้มาต้มสู้ไอ้เรากิน
เดี๋ยวนั้นน้องเขามาไปเห็นผม ไปหลวงปู่ศิลาเมื่อ เอฟซีส่วนไป น้องน้อง
แมนครับมื้อนั้นได้ปลาข้าวแง่มื้อนี้ได้ปลานิ่นแง่ครับ
เมื่อไหร่เอาปลาเขาแย่มาพอเห็นผม ผมมาอยู่บ้าน เสียดายอยู่เมื่อนั้นกลับมาไอ้เฝ้ากลับมาพอเห็นตัว ผมมาหอดบ้าน
มึงยกถึงเรื่องไง ยกถึงเรื่องมากูบ่ะ
ไปกินแตงโมนะ
แล้วมึงเป็นยังไง
ไปมึงในช่อง YouTube ได้ เออไปหันหน้าหันหน้าเขากล้องนะ
บินก็
เออกูสูบไปให้ตายมึง มาครับกินข้าว
ยังใส่ส่ง
อืม
แซ่บครับแซ่บ ถ่ายวิวเลยในการนะครับเนาะ
อืมใช่เลยดิ
มุมแรงมัน
แรงกันว่งจะกินดีกันแล้ว
ต้ม ตอนแรกก็ต้มได้ไอ้ มันต้มปลา
ต้มกระท่อมได้ตอนแรก
เซ็กสับสุดมั้ง
สุดยอดครับ
แซ่บมากมาก
สดแบบเส้นลังกันนะ
เฮ้ย ปอดเงี้ยวๆกันนะ เอาปอดเงี้ยวๆไหม
บังไฟบังไฟ
แซ่บมากพี่น้อง
อืมแซ่บแซ่บ
บักตอนเลยมึงเอาไปมึงเอาคลิปนี้กูไปให้พวกมึงแล้วปัด
อ่ะก็เดี๋ยวยืนทำก็มานั่งกินน้ำกัน
เอาเลยเอาเลยผมก็อยาก
อ่ะ
อืม
ผมว่าผมออกผม
เอามานั่งกินน้ำกันด้วย
นี่ครับ แซ่บไรเนาะ แก้ว แซ่บโพดแซ่บโพดผมโม่บุกแตง
แอนมาแรงไปรอใส่นี่ครับ
โอ้ยช่วง บ่ายหาโมงอ่ะไป
ไปตลาดบ่นี่
หา เออไปหาซื้อแล้วกินมันมาแรงกระซินไปแล้ว
ไปถ่ายคลิปบ่าย
โจ โจพาสาวไปย่างบ่นี่
ไม่ใช่กระทาย หึ
โจพาสาวไปย่างบ่เสาร์อาทิตย์นี่
บ่บ่มีนะผู้สาว
เฮ้ย
โสดแม่นวะ
อืม ผู้สาวนี่มันกะ
น้องผมมันมากูใส่เลยนะ
โอเค
มาผู้ชาย เป็นท่อมบ่
เฮ้ยมากูใส่เลยชื่อตัวคุณทำ
อืม
เต็มสิบให้เท่าใดไอ้
อ่ะ
เต็มสิบให้เท่าใด
อันนี้
เต็มสิบให้เท่าใด
เอาตามจริงไงเอาตามจริงไง
ตามจริงแน่
เอาตามความจริงเลย
เอาตามมาเตอร์เซฟเลยแบบ
เอ้
เต็มสิบ
ไอ้รักนี่บ่
แม่ง เต็มสิบให้เท่าใด
ไอ้ให้รักบ้านรักเก่าเนี่ยละได้อยู่
อื
เฮ้ย
ม
อืม
เฮ้ย
รักเก่าได้อยู่
ฝีมือฝีมือ
อืม
เงินขาดไปโรงเรียนเลยวะ ยันผมอกหักไหม
อืม
ผมอกหักไหมผู้สาวถิ่ม
เย้
เอาหัก ผู้สาวถิ่มไหม
ฮะมันก็จะถิ่มแดงแดง
เขาไปหาผัวเก่าเขาเฮ็ดจั่งใดอ่ะ
อากาศเป็นไง
โอ้ย
ผมนอนอกหักหลายมื้อแล้วนี่
ครับเปิดเลยครับ จำแซ่บบ่วะ อืม
อืม
เอาอย่างจัดเลยหัวปลาเนี่ย
หัวป่าเย่เด้
จุ๊บจุ๊บจุ๊บให้มึงแน่จุ๊บจุ๊บหัวปลา
เอาเลยครับ เอาเลยครับจัดเลย นี่เนาะสดแบบ ตึงเฮง
โอ้ยเหมือนเสียดายนะมือตัวปากความาก โอเค
ๆผ่านแล้วครับเนาะ
อืม
บังไฟขึ้นกันนะ
เออบุญไฟบ้านไหนมันมันมันกกซีที่มือนี่
คุณว่าไอ้
เหมือนกูว่าไอ้เห็นอยู่บ่กูยินดิ
กดบ่าทางไหน
ทางกูสีน่าไล่ไหม
กูสินอะไรหน่อย
โอ้ย อ๋อบังไฟมันกดตะไลแม่นติ
ไม่ง่ายบังก็ได้
อ่า
คนคนไปเต็มนึงเด้อดังกระดัง
จะไปบ่าย
วันวันเขาเจ้าจัดไปยังไงไหม
บีเดสกาก็มาได้
วันเขาเจ้าจัดมาได้ไหม เขาเจ้าจัดเดี่ยวเดี่ยวแม่นติ
จะรู้แล้วแต่ว่าเมื่อนั้นมีเดือดสกามาได้
อ๋อคืออ๋อ
เอาจานมา
มื้อมื้อเช้านี่นี่ยินบั้งไฟขึ้นนี่แถวๆนี้ มันบ้านไหนบุนี่
แม่นไกลๆนี่บ่
อ้าว
แซ่บมากครับผม
แซ่บบ่าย
ครับผม โอ้ยตายเป็นที่แล้วมันยัง เอ้ยคุยคุยไป
อันกินหรือว่าแตงโม
ไว้กินกัน
กินเลย
เบี้ยว
มันเชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
บ้านนี้ใครไปเห็นย่ย่อม
ปาดกับปาดมันขาดแล้วโอ้ เตะโม่แดงๆครับผม
ว่าแล้ว
เกินห้าบท
กดเมียง ไม่ต้องกินละ
ต่อสุดหนักไม่แห้งอ่ะ
บอกไปขึ้น
อืม
มีไอ้ไอ้สุดหนามันสิดิ อืมแซ่บ
ผมอยากเห็นแจ็คแป๊บหูตัวจริงนะครับ
โอ้ มาเมื่อนั้นตัวพม่าเลยเนาะ ว่าอยากกันนั่นเด้ ว่ามันมาเขากำลังกินอยู่นี่ละ
นะครับ
โอ้ย ไอ้ฮอดสติ๊กเกอร์ไอ้ฮอดอันนั่นแจกคนหมดละ เขาบอกแจกคนละก็เลยแจกคนหมดเลย
บอนะผมจีพาเราไปเลาะทางบ้านผมไปหาคนงงคนแง่ไหมครับ
เสียก็ขายแล้ว มันมีเงินใส่ก็ขายแล้ว
อืม
ใครบาทได้
แกก็ว่าโอ้ขายมันร้อยกว่าบาทมัน